สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ด้วยจ้า ขอบคุณทุกรักทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาให้ยายติ๋วเนาะค่ะเนาะ มากินเตี๋ยวจ้ะอากาศหนาวหลายมื้อนี้จ้ะหนาวหลายก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวเดิมนะจ๊ะเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเวียงจันทน์จ้ะผักเป็นถาดเหมือนเดิมถั่วผลไม้ก็หลายเหมือนเดิมจ้ะผลไม้ผลไม้ยายติ๋วถั่วงอกอะถุงหนึ่งค่ะถุงหนึ่งถั่วงอก <laughs> ยายติ๋วจะกินยายติ๋วก็จะค่อยแกะเอาเผ็ดจี๊ดเลยนะคะอืมแก้เผ็ดส้มโอจ้ะส้มโอหวานหวานจากแม่หวานกินง่ายนะคะฝากกดติดตามช่องแม่หวานกินง่ายด้วยนะคะจ้ะแล้วก็กล้วย <laughs> อีกครึ่งหวีมายายติ๋วกับปรุงแล้วเนาะแล้วก็มีนี่ <laughs> ขาดไม่ได้ค่ะอ่ากะปิอร่อยจาก เอฟ ซี ของเรานะคะมาค่ะมาสดร้อนๆเลยจ้ะอืมลืมกินขนมขอบคุณแม่หวานเด้อที่ทวงแม่ติ๋วบ่บ่บ่ค่อยมักใส่เสื้อแขนยาวเด้อค่ะอืมนอกจากหนาวอีหลีจะใส่ผ้าคลุมจั่งซี้เอาผ้าคลุมผืนนี้ลูกสะใภ้ซื้อให้เด้อไปเที่ยวทะเล <laughs> มาค่ะมาสดร้อนๆนำกันจ้ะเส้นหมี่ขาวนะคะมานับมันกันว่ามื้อนี้ยายจะกินเบิดจักเม็ดหนึ่งเม็ดจ้ะห่อเสื่องเจ้าของนะคะอืมนี่จ้ะห่อเสื่องเจ้าของค่ะเออหาง <laughs> เสื่องจังไหนหางโผล่ออกมานี่เอาอ่ะกินดาสดๆเม็ดๆเลยถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บจ้ะ กินกับผักเสริมนี่เข้ากันดีคักขนาดเด้อจ้า โอ้จินดาแท้เด้อบ่แม่นจินดาปลอมจ้ะ เม็ดที่สอง พริกจีนะคะพริกจี นี่จ้ะเสื่องเจ้าของจั่งซี้จ้ะ อืมคุยกะปิ <laughs> แซ่บจ้ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็ผักเสริมจ้า ผลไม้หนึ่งลูกใส่ลงไป เด็ดกวนจ้ะ นี่ผลไม้เด้งเงงอยู่นี่ เสื่องเจ้าของจ้ะ เทคนิคในการกินพริกนะคะ เสื่องเจ้าของ <laughs> กะปิ จ้ะ แพรว แพรวแพรวแพรว เสื่องแพรวไว้ทางในนี่ อืม ลืมอ่างบักพริก เม็ดที่สี่ หนาว เม็ดที่ห้า เริ่มอ่างเมื่อกี้นี่ อ่างแต่แพ้วนึกว่าเจ้าของอ่างแล้ว อ่างกินบักพริก ฮะ เสื่องเจ้าของไว้ในนี่ อืม เอา เดี๋ยวก็จะกินเบิดนี่ล่ะ พริกกินให้มั่งหาเม็ดแต่ว่าจะกินอีกอยู่เพราะว่ามัน มันแซ่บน้ำมันเผ็ดเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่จะปรุงบ่ได้รสเผ็ดจ้ะ อืมเพราะว่าเขามากินพริกนี่เผ็ดน้ำจ้ะ ก็จะตบท้ายด้วยส้มโอหวานๆนะคะอืม ส้มโอหวานๆจากแม่หวานจ้ะ มา ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามาให้ยายติ๋วด้วยค่ะเด้อขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย